ครับวันนี้ผมจะทำแบบว่าวันโง่ๆกับโจยิงปลานะครับผม คือว่าผมจะยิง แล้วผมจะเพิ่มเบ็ดไปเรื่อยๆนะครับถ้ามัน600ผมจะเพิ่มเบ็ดไป1
ไม่นะ
700เพิ่มไปอีก1นะครับ จัดไปวันโง่ๆโจยิงปลาครับ
อะไรที่
ถ้ามันได้นะถ้ามันถึง600นะก็จะเพิ่มเบ็ดนะผมเอาให้ถึง1,000นะก็โอเคละ แต่ถ้ามันไม่ถึงนี่ก็เป็นเรื่องที่ปวดใจนะครับ
อะไรที่สุดจากองค์ราชา เจ้าสมควรได้รับ
มา ตัวเล็กหน่อย ขยับเล่นหน่อย กลับมาที่เดิม ทำยังไงก็ได้ฮะให้มันได้อะ ไม่ต้องคิดอะไรมากครับเกมนี้ แต่ผมชอบราชายังไงก็ชอบราชาผมว่ามัน มีโอกาสแตกกว่าอย่างอื่น
อะไรที่สุดจากองค์ราชา
นี่ไง
ได้รับ
หกยังหกยังยังไม่หกนะ โอ้โหมีคนแตก200ของดีจังวะ
ได้รับ
ช่วงนี้ราชาไม่ค่อยให้ผมนะแต่ผมก็ยังรักราชาอย่างเดิมนะ อย่าไปหยอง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 
เจ้าคู่
เอาข้าคู่ควรเลย โอ้แตกอะ บึกบุ้ม
สายฟ้าจงลงมา
80มา เฮ้ยอีกนิดเดียวจะถึง600จะถึงฝั่งฝันถึงฝั่งฝัน วันโง่ๆโจยิงปลานะ โอ้โห ไอ้นี่ก็ได้จังเลย เราก็เงียบกิ๊บ
เจ้าสมควรได้รับ
ได้มาตั้ง10 บาท อบมา อบมา อบได้70อบ พี่ชายอบป่าหมูอบโอ่ง ไก่อบฟาง <laughs>
อายุเกอร์
เอาวะ
ปล่อยความพิโรธของเจ้า
ข้าพิโรธพวกเจ้ามานานแล้ว เอาพิโรธไม่พอเปลี่ยนแมปให้กูด้วย เยี่ยมยอดสลัดเจ๋อจ๋อย ยิงไปเลย เพิ่มเบ็ดได้ไหมไม่ได้หรอ ว่าจะแอบเพิ่มเบ็ดสักหน่อย ได้กี่บาท40คุ้มหรือเปล่าไม่รู้แต่รู้ว่าเขายิงเราก็ยิงแจมไปเลย ไว้ชีวิตฉันทีโอ้ไม่นะ
โอ้ไม่นะ โอ้ไม่นะ
มาเลย70ตายเหลือเกิน เอาได้อีกแล้ว100เดี๋ยวได้เพิ่มเบ็ดเราเว้ย เอาแล้ว600เราจะเพิ่มเบ็ดนะ วันโง่ๆของโจยิงปลา ให้คุกกี้ทำนายกัน ไพเรตนี่อย่าไปหวังนะ บ้าบอคอแตกอะไพเรต ที่หายมาหลายรอบแล้วกับ เรือเนี่ย
โอ้ไม่นะ
เรือกับไอ้มังกรยาวเนี่ย ยิงเมื่อไหร่ลำบากเห็นลวด
เจ้าทำเขาได้รับ
สวยแล้วกู สวยแล้วกูเหลือ400แล้วกูราชามังกรก็นิ่งเหลือเกิน
องค์
โอ้ให้มา20
เจ้าทำเขาได้รับ
โอ้ยอย่างนี้พอน่าฟัง ไม่เลย เจอ Pirate of the Caribbean หรือเปล่า
อาลูเตอร์ปลดปล่อยความพิโรธของเจ้า เจ้าทำเขาได้รับ
ปืนฟรีปืนฟรีได้มา88
ความไร้ที่สุดจากองค์ราชาที่สุดจากองค์ราชาเจ้าทำเขาได้รับ
เชี่ยแม่งไอ้เชี่ยนี่ได้วะเบ็ดตั้ง3 บาทอะ เอาไป Let's go ship นะฮะเรือผีนะ โอ้โห โอ้โห เป็นพันวะ ระเบิดก็เยอะเหลือเกินแม่งบังจอไปหมด
อาลูเตอร์ปลดปล่อยความพิโรธของเจ้าความไร้ที่สุดจากองค์ไร้ที่สุดไร้ที่สุดองค์ราชา
มาแล้ว มาแล้วราชาเอาแล้ววะ ราชาหวนบัลลังก์แล้วโก
ได้รับ ความไร้ที่สุดจากองค์ราชา
เอ้ย เปลี่ยนแมปว่ะ แมปนี้อะไรมาวะมังกรหรือเปล่า น่าจะเวกนะเวกแต่ก่อน หรือเปล่า นี่เขาเงินเป็นพันนะเขาเบ็ดกัน2 บาทเนี่ยผม500 600แม่งเบ็ด2 บาทวัดใจชิบหาย เดี๋ยวก็รู้หมูหรือจ่า
ยอดไปเลย
นี่กระสุน มันต้องฟุกใครสักอันอะ แต่ไอ้เชี่ยนี่แม่งฟุกว่ะ เออ โอ้โห นี่อะไรของเขาได้วะ ทำไมกระสุนเราไม่แบบกระเด็นไปโดนสักเม็ดเลย
เข้าเป้ายอดเลย
เออ โดนบ้างดิอย่างนี้ดิ
ยอด
เออ ได้เพิ่มเบ็ดได้เพิ่มเบ็ด ลุ่งแน่
เจ้าคู่ควร
อ้าว ถึง700ไหมถึง700ไหม ถึง700ไหม ดูกัน
จงลงมา
ดูกัน180แล้วว่ะเอาจัดไปเพิ่ม700ก็เพิ่มไปดี นี่ไง เดี๋ยวรู้กันเดี๋ยวรู้กัน
เจ้าคู่ควร ยอดไปเลย
เพิ่มไวไปหรือเปล่าวะ
อายุเกอร์ปลดปล่อยความพิโรธของเจ้า
ปล่อยความพิโรธของเจ้าโอ้80ฟรีเลยว่ะ ก็ยิงไปเลย80 ฟรี
หยุดนะ
ปืนฟรีนี่มันลดไวจริงๆโหราชาไปนู่นละ ราชารอด้วยขอยิงหน่อย โอเคได้มา168นะ อุ้ย อุ้ยนี่800ก็เพิ่มอีกครับ เอาแล้ววะภารกิจจะสำเร็จแล้ววะ
อายุเกอร์ปลดปล่อยความพิโรธของเจ้าเจ้าคู่ควร
เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว 70ฟรีกระสุนนะ ยิงปลาเล็กคุ้มผมว่ายิงปลาเล็กคุ้ม เอาดิได้มา220 900แล้วว่ะ900ก็ต้องเพิ่มเบ็ด นี่ใจถึงสุดนะเกม เบ็ด5 บาทอะตังค์มีไม่ถึงพันอะ เอาอะไรคิดอยู่นะกู
โอ้ไม่นะ
เฮ้ยพันแล้วเว้ย
โอ้ไม่นะ
250อีก โอ้ดิร้อยละเบ็ดอะ
หยุดนะ โอ้ไม่นะ หยุดนะ
โหถ้าได้เอาไว้กินดราก้อนอีกนะ พระเจ้าช่วยกล้วยน้ำว้าเลยกู ได้ไหม
หยุดนะ
นี่นี่ไม่ลดด้วย เอาดิ เอาซิวะ ควรพอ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 เท่านี้ควรพอได้แล้ว โอ้โห ได้ไหมได้ไหมได้ไหม เท่ โอ้โห ยัดแค่ยัดแม่อะไรวะ อือหือ โอ้โหผมว่าควรพอเท่านี้นะฮะ โหได้นะเพิ่มเบ็ดอะร้อยละเบ็ดร้อยละเบ็ดไปเลยร้อยละบาทอะ <laughs> ร้อยละบาทผมว่าโอเคอยู่รุ่งรุ่งรุ่งนะฮะ แต่ยิงอย่างผมนี่น่าจะไม่รุ่งอะได้กำไรมันควรต้องพออะ โอ้ยมันได้อยู่ เอาแล้วว่ะ เอาแล้วว่ะ เอาละเว้ยเอาละเว้ย พอครับพอ พอครับพอต้องพอละ ไม่พอนี่อาการน่าจะแย่กว่านี้อาการน่าเป็นห่วงนะครับ อ่ะก็เท่านี้เลยแล้วกันนะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับผมกับ วันวุ่นวุ่นวัยรุ่นยิงปลานะฮะได้นะฮะได้ฮะ เพิ่ม100 1เบ็ด101เบ็ดจัดไปลองไปดูฮะแล้วเจอกันคลิปหน้านะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยครับสวัสดีครับ